สวัสดีครับผม Tul_Pakorn ครับ ก็ตุลจริงๆซีรีส์ที่กำลังจะเริ่มเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องที่ 12 ของตุลแล้วครับ จริงๆก็อยู่ในวงการมาประมาณ 7 ปีครับ ก็มีทั้ง ละครไทยซีรีส์ไทย แล้วก็มีไปเล่นภาพยนตร์ที่มาเลเซียด้วยครับผม ก็ส่วนผมก็เป็นสถาปนิกไปด้วยนะครับ เพราะว่าตนจบสถาปัตย์จุฬามาครับผมแล้วก็จริงๆ plan ปีนี้กำลังจะไปเรียนต่อปริญญาโทที่อเมริกาครับ แต่ว่าเจอโควิดซะก่อน ก็เลยจบกัน ตอนนี้แผนก็คือพับไปก่อนครับ แล้วก็ปีนี้ก็ลงมาถ่ายซีรีส์อีกเรื่องเต็มตัวครับครับ
เริ่มต้น
ตุลแม็กนะฮะ
มัน
จริงๆเนี่ยแม็กเป็นรุ่นน้องที่จุฬาที่มหาลัยผมครับ แล้วก็เคยเห็นหน้ากันเวลามีงานบอลจุฬาธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็คือผมมาอยู่ทีวีทันเดอร์มาก่อนประมาณ 3 ปี แล้วทีเนี้ยผมก็แบบวันดีคืนดีอ่ะเหมือนเขาจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ขึ้นมา แล้วก็บอกเนี่ยจะมีน้องคนหนึ่งมาเล่นด้วยนะเออตุลน่าจะรู้จักผมก็แบบอ๋อไอเนี่ยเหรอไอแม็กเนี่ยเหรอ สรุปก็คือซีรีส์เรื่องนั้นน่ะได้เล่นคู่กันครับ ก็เลยเกิดเป็น
ตุนแม็ก
ตุลแม็กกอนน็อกขึ้นมา จริงๆนะถ้าตาม position เนี่ยเขาจะเรียกแม็กตุล เพราะว่าแม็กเขาจะเล่นเป็นแบบฝ่ายชาย <laughs> อะไรเงี้ยครับพี่
เขินไหมหรือยังไง
มันเกินความคาดหวังไปมากเลยครับ ตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะ อาจจะแบบอยู่ในคนไทยพูดถึงกันอะไรเงี้ยครับ สรุปก็คือว่าพอผ่านซีรีส์กับแม็กไป3ซีซั่นเนี่ยก็คือเรามีแฟนคลับต่างประเทศมีแบบจากอเมริกาอเมริกาใต้ทั้งเอเชียทางยุโรปอะไรเงี้ยครับผมเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราดีใจมากที่แบบเขาสนับสนุนเราอะไรเงี้ยครับพี่
อันนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่แล้วที่ร่วมกันมา
เป็นซีรีส์เรื่องที่ 4 กับแม็กที่คู่กันครับ แต่ว่าห่างกันไป 2 ปีครับผม
ที่พีคสุดคือเรื่องอะไรก่อนอันนี้ก่อน
ชื่อเรื่อง Together with Me ครับ
Together with Me
อกหักมารักกับผม ครับ
พูดถึงไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของตุลหน่อย เป็นสถาปนิก
จริงๆ ช่วงนี้ผม เปิดธุรกิจช่วงปีที่แล้วเยอะมากครับ ฉะนั้นตอนช่วงโควิดเนี่ย <laughs> มันหนักเหมือนกัน เพราะว่าไลฟ์สไตล์เราจะต้องเหมือนแบบว่าคุยงานตลอดเวลา เพราะว่าเราต้อง เขาเรียกต้องฟื้นฟูธุรกิจต่างๆ ผมมีร้านนวดนะครับที่เปิดอยู่ที่สยามกับสุขุมวิท24อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ตอนโควิดก็โดนปิดไปยาวอะไรเงี้ย เราก็ต้องหางานให้เขาทำหรือว่าถ้าไลฟ์สไตล์อื่นจริงๆผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาชอบออกกำลังนะครับผมก็จะเข้าฟิตเนสแบบค่อนข้าง strict กับเรื่องนี้ประมาณ 3 ครั้งต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยเพื่อฟิตหุ่นนะครับ เปิดกระเป๋าอะครับ
ชีวิตส่วนตัวมา อะไรบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะฮะ โทรศัพท์มือถือก่อนแล้วกันครับ โทรศัพท์มือถือ Samsung นะครับผม Galaxy Note 10 นะครับ แล้วก็กระเป๋าตังค์ จริงๆ หมอดูเขาเคยบอกว่าให้ผมใช้กระเป๋าตังค์เป็นสีแบบของดาวพฤหัส เพราะว่า <laughs> ไปดูดวงแล้วเขาดูเรื่องดาวให้อะไรให้เขาบอกว่าเนี่ยสีแบบว่าเชิงสีแบบเนื้อหรือสีน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยดีครับ ก็เลยซื้อสีนี้มานะครับผม แล้วก็มี มีเมาส์ครับผม <laughs> อันนี้ไว้ทำงานไว้ต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็มีกุญแจรถ มีนาฬิกา มีหูฟังนะครับ มีแมส อันนี้เป็นแมสที่ผมทำกับเพื่อนขายครับ ช่วงโควิดเนี่ยแหละครับ ครับ จริงๆ คือเราอะเริ่มคิดว่าแมสมันแบบผลิตขยะเยอะอะไรเงี้ย เราก็อยากทำแมสผ้าที่รู้สึกใส่แล้วปลอดภัยนะครับ ก็คือซักได้สะดวก อันนี้ซักเครื่องได้เลยครับผม
ทำจากผ้าอะไรมัสลินหรืออะไร
แล้วก็ เป็นผ้า anti bacterial เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ ก็ถ้าลองใส่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันหายใจอาจจะแบบยากกว่ามาสปกตินึง แต่ว่ามันปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้นานนะครับ แล้วก็พิมพ์ด้วยหมึก Eco Ink อันนี้ก็คือปลอดภัยต่อทั้งสิ่งแวดล้อม แล้วก็ดีต่อสุขภาพเราครับผม ก็ตอนนี้ขายได้ประมาณ 3,000 กว่าชิ้นแล้ว
ซื้อในไหน Shopee
<laughs> ผมขายใน IG อย่างเดียวเลยครับ ขายใน IG ครับผม
อันละ
อันละ 280 บาท แต่ถ้าซื้อ 4 ชิ้นเหลือ 250 บาทครับ มียาภูมิแพ้
อืม นี่สุขภาพไม่
<laughs> ผมแพ้ฝุ่นนะพี่ ครับ มียาล้างมือครับ อะไรขาดไม่ได้ใช่ไหมครับ โทรศัพท์ <laughs> ครับทุกคนเหมือนกันแล้วก็กระเป๋าตังค์ครับผม ใช่
จะมีวีรกรรมอะไรเกี่ยวกับพวกนี้แบบว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยก็
ล่าสุดไม่ใช่กระเป๋าใบนี้ด้วยเป็นกระเป๋าคอมพิวเตอร์ผมเป็นคนแบบว่าพอต้องทำงานเยอะผมจะแบกคอมใช่ไหมผมมาไปลืมไว้ในร้านปิ้งย่างครับที่สยาม โหคือแล้วเราอะกลับถึงบ้านแล้วกำลังจะใช้คอมแล้วก็แบบล่าสุดเลยผมแบบ วืดขึ้นมาแบบอ้าวไม่มีคอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยแบบ panic มากเพราะผมไม่รู้ว่าจริงๆตอนแรกผมไม่รู้ว่าลืมไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยผมไปเดินไปหลายที่อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็สวดมนต์อย่างเดียวเลยสวดมนต์อย่างเดียวเลยแบบ5 ทุ่มคิดว่ามันไม่มีแล้วแหละห้างคงปิดหมดแล้วอะไรเงี้ยกลับไปก็คือแบบพี่เขาเก็บไปให้ครับแต่ว่าชีวิตผมอะคือแบบใส่ทุกอย่างไว้ในนั้น พี่ก็น่าจะเป็น